สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการลองทำดู Just Try It Podcast พื้นที่ที่จะพาคุณไปสำรวจหลุมดำในจิตใจ และมอบไฟฉายทางปัญญาให้คุณนำไปพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆวัน คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับ ที่ต้องตื่นมาตอนเช้า แล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่ใช่เพราะงานหนัก ไม่ใช่เพราะรถติด แต่เป็นเพราะหน้าของใครบางคนลอยเข้ามาในหัว คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่นั่งโต๊ะข้างๆ ที่บ่นทุกอย่างบนโลกใบนี้ ตั้งแต่เรื่องดินฟ้าอากาศ ยันนโยบายบริษัท หรืออาจจะเป็นหัวหน้าที่ชอบพูดจาเหน็บแนม แซะให้เจ็บแสบโดยไม่มีเหตุผล หรือร้ายไปกว่านั้น อาจจะเป็นญาติพี่น้องที่เราตัดไม่ขาด ที่เจอกันทีไรต้องมีเรื่องดราม่า เรียกร้องความสนใจ จนพลังงานชีวิตของคุณสูบหายไปจนเกลี้ยง ถ้าคุณกำลังพยักหน้าและนึกถึงหน้าใครคนนั้นอยู่ ผมอยากบอกว่า คุณไม่ได้คิดไปเอง และคุณไม่ได้อ่อนแอครับ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญ คือสภาวะการถูกสูบพลังงาน โดยคนที่มีพฤติกรรมเป็นพิษ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า คน Toxic นั่นเอง ปัญหาคือในโลกแห่งความเป็นจริง เราไม่สามารถหนีได้เสมอไปจริงไหมครับ เราลาออกจากงานทันทีไม่ได้ เราตัดญาติขาดมิตรทันทีไม่ได้ แล้วเราจะอยู่ร่วมกับมลภาวะทางอารมณ์เหล่านี้ยังไง โดยที่จิตใจเราไม่พังไปเสียก่อน วันนี้ผมมีคำตอบทางจิตวิทยามาฝากครับ เป็นเทคนิคที่ฟังดูเรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ วิธีนี้เรียกว่า The Grey Rock Method หรือวิธีทำตัวเป็นก้อนหินสีเทาครับ ก่อนจะไปถึงวิธีทำ ผมขออธิบายกลไกการทำงานของจิตใจสักนิดครับ เพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไมวิธีนี้ถึงได้ผลชะงัดนัก ในทางจิตวิทยา คน Toxic ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีลักษณะหลงตัวเอง หรือชอบเรียกร้องความสนใจ พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ให้คนฟังครับ แต่สิ่งที่พวกเขากระหายจริง ๆ คือปฏิกิริยาตอบสนองทางอารมณ์ หรือที่เราเรียกกันว่า Narcissistic Supply ลองจินตนาการว่าอารมณ์ของคุณ ไม่ว่าจะโกรธ ร้องไห้ เถียงกลับ หรือแม้แต่พยายามอธิบายด้วยเหตุผล ทั้งหมดนี้เปรียบเสมือนอาหารหรือเชื้อเพลิงของพวกเขาครับ สมองของพวกเขาเสพติดโดปามีนที่หลั่งออกมาเมื่อเห็นว่าเขาสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้ ยิ่งคุณดิ้นรน ยิ่งคุณโกรธ ยิ่งคุณพยายามเอาชนะ เขายิ่งรู้สึกมีอำนาจ เขายิ่งสนุก และเขาก็จะยิ่งทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆใส่คุณ ดังนั้น วิธีแก้ไม่ใช่การสู้กลับด้วยไฟ เพราะไฟเจอกับน้ำมัน มันยิ่งลุกโชน วิธีแก้คือการตัดเสบียงอาหารของพวกเขา เราต้องหยุดเป็นเหยื่อที่ดิ้นรน และกลายสภาพเป็นสิ่งที่น่าเบื่อที่สุดในโลก นั่นคือก้อนหินสีเทาๆก้อนหนึ่งครับ ก้อนหินที่วางอยู่ริมทาง ไม่มีใครสนใจจะเตะมัน ไม่มีใครสนใจจะด่ามัน และไม่มีใครคาดหวังปฏิกิริยาจากก้อนหิน วันนี้ผมจะสอนให้คุณกลายร่างเป็นก้อนหินก้อนนั้น เพื่อให้คน Toxic เบื่อและเดินหนีจากคุณไปเองครับ เอาล่ะครับ เรามาเข้าสู่ช่วง Just Try ลองทำดูกับ สี่ ขั้นตอนปฏิบัติจริง ในการใช้เทคนิค Grey Rock Method รับมือคน Toxic แบบมืออาชีพ โดยไม่ต้องใช้อารมณ์ แต่ใช้จิตวิทยาล้วนๆครับ ผมอยากให้คุณจำไว้เสมอว่า เป้าหมายของเราไม่ใช่การเมินเฉยแบบเด็กๆ ที่ปิดหูไม่ฟังนะครับ แต่คือการตอบสนองแบบไร้อารมณ์ เพื่อรักษาความเป็นมืออาชีพ แต่ปิดประตูความเจ็บปวด มาเริ่มกันที่ข้อแรกครับ หนึ่ง เทคนิคหน้าตายสลายดราม่า The Poker Face Neutrality วิธีทำ หัวใจสำคัญของ Grey Rock คือการควบคุมอวัจนภาษาครับ คน Toxic มี sense ที่ไวมากต่อสีหน้าของคุณ ถ้าคุณขมวดคิ้ว ถอนหายใจ หรือกรอกตา นั่นคือคุณกำลังป้อนอาหารให้เขาแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือทำหน้าให้นิ่งที่สุด ไร้ความรู้สึกที่สุด เหมือนคุณกำลังมองกำแพงเปล่าๆ ไม่ต้องยิ้มเพื่อเอาใจ และไม่ต้องบึ้งเพื่อแสดงความไม่พอใจ รักษาโทนเสียงให้ราบเรียบ monotone ไม่สูง ไม่ต่ำ น่าเบื่อที่สุดเท่าที่จะทำได้ สมมุติเพื่อนร่วมงานเดินมาที่โต๊ะ แล้วเริ่มนินทาเจ้านาย หรือแซะผลงานของคุณว่า แหม งานเสร็จไวดีเนาะ สงสัยงานง่ายละสิ แทนที่คุณจะสวนกลับด้วยความโกรธว่า ไม่ง่ายนะ ฉันทำทั้งคืน อันนี้คือให้เชื้อเพลิงเขาแล้ว ให้คุณลองทำหน้าเรียบเฉย มองตาเขาแบบว่างเปล่า แล้วตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า อ๋อครับ หรือ ค่ะ แล้วหันกลับไปทำงานต่อทันที สังเกตไหมครับ คุณไม่ได้หยาบคาย คุณตอบรับ แต่คำตอบของคุณมันแห้งแล้งจนเขาไม่สามารถเอาไปต่อยอดดราม่าได้ สอง เทคนิคคำตอบปิดตาย The Dead End Response คน Toxic มักจะใช้คำถามปลายเปิด หรือคำพูดกระตุ้นให้คุณเล่าเรื่อง เพื่อหาช่องโจมตี หน้าที่ของคุณคือ เปลี่ยนทุกบทสนทนาให้เป็นทางตัน ด้วยการใช้คำตอบสั้นๆ ที่ไม่ชวนคุยต่อ จงท่องคำเหล่านี้ไว้ให้ขึ้นใจครับ หนึ่ง อืม อ๋อเหรอครับ น่าสนใจนะ รับทราบครับ เดี๋ยวจะลองดูนะ สมมุติญาติผู้ใหญ่ที่ชอบเปรียบเทียบ ถามคุณกลางโต๊ะอาหาร ว่าเมื่อไหร่จะรวยสักที ลูกป้าเนี่ยเงินเดือนขึ้นอีกแล้วนะ ดูเราสิ ย่ำอยู่กับที่
ใจจริงคุณอยากจะเถียงใช่ไหมครับ แต่อย่าครับ ให้ตอบกลับไปสั้นๆว่า ยินดีกับพี่เขาด้วยนะครับ จบ แล้วตักข้าวเข้าปาก เคี้ยวตุยๆ ต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น การที่คุณไม่แก้ตัว ไม่ชี้แจง ไม่แสดงความน้อยใจ จะทำให้คนถามรู้สึกเหมือนชกลม ปล่อยไปแล้วไม่โดนอะไรเลย สุดท้ายเขาจะหมดสนุกไปเอง สาม. เทคนิคคุยแต่เนื้อไม่เอาน้ำ strictly business ถ้าเป็นบริบทที่ทำงาน คุณเลี่ยงการคุยไม่ได้ แต่คุณเลือกหัวข้อได้ครับ เทคนิคนี้คือการดึงทุกอย่างกลับมาที่ข้อเท็จจริง คือ facts และงานคือ task เท่านั้น ห้ามใส่ความเห็นส่วนตัว คือ opinions หรือความรู้สึกคือ feelings ลงไปเด็ดขาดครับ เพื่อนร่วมงาน Toxic พยายามลากคุณไปดราม่าเรื่องทีมอื่น เฮ้ยแกดูทีมนั้นดิ ทำงานห่วยแตกมากเลยเนาะว่าปะ ถ้าคุณตอบว่าใช่ใช่ฉันก็ว่าห่วย คุณกลายเป็นพวกเดียวกับเขา และอาจถูกนำไปอ้างชื่อทีหลัง ถ้าคุณตอบว่า อย่าไปว่าเขาเลย คุณกลายเป็นศัตรูที่ขัดใจเขา วิธี Grey Rock คือตอบด้วย fact ครับ อ๋อเหรอ อืม เออ พอดีผมต้องรีบส่ง report ตรงนี้ก่อนสี่โมงเย็น ขอตัวเคลียร์งานก่อนนะ ดึงกลับมาที่งานของฉัน หรือข้อเท็จจริงตรงหน้า แล้วตัดบทอย่างสุภาพทำให้บทสนทนากับคุณมันน่าเบื่อ เหมือนอ่านคู่มือเครื่องซักผ้า ไม่มีดราม่า มีแต่ข้อมูล สี่. เทคนิคสำคัญที่สุด เกราะป้องกันใจ Psychological Dissociation ข้อนี้สำคัญที่สุดครับ เพราะบางครั้งคน Toxic จะพูดจาแรงมากจนเราหน้าตายไม่ไหว สิ่งที่คุณต้องทำคือ mental detachment หรือการถอดจิตครับ ให้จินตนาการว่าตัวคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่กำลังสังเกตการสิ่งมีชีวิตพฤติกรรมแปลกๆอยู่ในตู้กระจกอยู่ เมื่อเขาเริ่มโวยวาย หรือเริ่มแซะ ให้คุณบอกตัวเองในใจว่า อ๋อ อาการกำเริบแล้วแฮะกำลังเรียกร้องความสนใจอยู่สินะ น่าสนใจจังเลย การเปลี่ยนมุมมองจากผู้ถูกกระทำเป็นผู้สังเกตการณ์จะช่วยลดความเจ็บปวดในใจคุณได้มากมาย คุณจะไม่ได้มองเขาเป็นศัตรูที่น่ากลัว แต่เป็นเพียงแค่กรณีศึกษาหนึ่งเท่านั้น
ถึงตรงนี้คุณอาจจะคิดว่า โอเค แค่ทำตัวน่าเบื่อ เดี๋ยวเขาก็ไป แต่ช้าก่อนครับ มีกฎข้อหนึ่งในทางพฤติกรรมศาสตร์ที่ผมต้องเตือนคุณไว้ก่อน และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดจนล้มเลิกกลางคัน มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า extinction burst หรือการระเบิดครั้งสุดท้ายก่อนพฤติกรรมจะหายไป ลองนึกภาพคุณกดตู้กดน้ำหยอดเหรียญพอกดแล้วน้ำไม่ออก คุณทำยังไงครับ คุณเดินหนีทันทีเลยไหม ไม่ครับ ครั้งแรกคุณจะกดย้ำๆแรงขึ้น เร็วขึ้น เผลอๆอาจจะทุบตู้ด้วยซ้ำ เพราะสมองเรียนรู้ว่าเคยกดแล้วได้น้ำทำไมวันนี้ไม่ได้ คน Toxic ก็เหมือนกันครับ เมื่อคุณเริ่มทำตัวเป็นก้อนหินสีเทา หยุดป้อนอาหารทางอารมณ์ ในช่วงแรก เขาจะร้ายกาจขึ้นครับ เขาจะแซะแรงขึ้น เรียกร้องความสนใจหนักขึ้น หรือกุเรื่องดราม่าใหญ่โตขึ้นเพื่อพยายามจะงัดให้คุณหลุดจากการเป็นก้อนหิน กลับมาตอบสนองเขาเหมือนเดิม นี่คือกับดักครับ ถ้าคุณทนไม่ไหวแล้วระเบิดอารมณ์ใส่เขาในตอนนี้ เขาจะเรียนรู้ทันทีว่า อ๋อ ต้องกระตุ้นแรงระดับนี้สินะ ถึงจะยอมตอบโต้ ครั้งหน้าเขาจะเล่นแรงแบบนี้อีก เพราะฉะนั้น the mindset shift ที่คุณต้องมีคือ ความเงียบของฉันคือความแข็งแกร่ง ไม่ใช่การยอมแพ้ การที่คุณนิ่ง ไม่ได้แปลว่าคุณกลัว แต่คุณกำลังเล่นเกมในระดับที่เหนือกว่า คุณคือผู้ควบคุมเกม คุณคือ ซี อี โอ ของบริษัทที่ชื่อว่าความสงบทางใจของฉัน และคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะไม่อนุมัติงบประมาณทางอารมณ์ให้กับโปรเจกต์ไร้สาระของคนอื่น ให้มองช่วงที่เขาร้ายขึ้น extinction burst ว่าเป็นสัญญาณแห่งชัยชนะครับ ถ้าเขายิ่งดิ้นรน แปลว่าวิธี Grey Rock ของคุณกำลังได้ผล เขากำลังหิวโซเพราะขาดอาหารทางอารมณ์แล้ว หน้าที่ของคุณคือ hold the line ยืนหยัดเป็นก้อนหินที่มั่นคงต่อไป อีกสักพักเมื่อเขาเรียนรู้ว่าทุบไปก็เจ็บมือเปล่าๆ และไม่ได้อะไรกลับมา เขาก็จะถอยไปหาเหยื่อรายใหม่ที่ง่ายกว่าคุณเองครับ หมายเหตุ วิธี Grey Rock ใช้ได้ดีกับคน Toxic ทั่วไปในที่ทำงานหรือครอบครัวนะครับ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัว หรือการคุกคามทางกายภาพ วิธีนี้อาจไม่เพียงพอ และต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญหรือกฎหมายนะครับ คุณผู้ฟังครับ การเป็นก้อนหินสีเทา อาจจะดูเหมือนเราเป็นฝ่ายตั้งรับ แต่ในความเป็นจริงมันคือการรุกฆาตทางจิตวิทยาที่แนบเนียนที่สุดครับ เราไม่ได้เปลี่ยนเขา เพราะเราเปลี่ยนใครไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนปฏิกิริยาของเรา เพื่อเปลี่ยนผลลัพธ์ที่เขาจะได้รับ ลองนำไปใช้นะครับ พรุ่งนี้ไปที่ทำงาน หรือเจอญาติที่ทำให้ปวดหัว ลองสวมวิญญาณก้อนหินดู หนึ่ง หน้าตาย สอง ตอบสั้น สาม คุยแต่เนื้องาน สี่ และอย่าลืมถอดจิตสังเกตการณ์วันแรกอาจจะยาก วันที่สองอาจจะอึดอัด แต่เมื่อคุณทำได้คุณจะพบว่าอิสรภาพทางอารมณ์นั้นหอมหวานแค่ไหน เมื่อไม่มีใครมากดปุ่มรีโมทควบคุมความรู้สึกของคุณได้อีกต่อไป แล้วคุณล่ะครับ มีคน Toxic ประเภทไหนที่กำลังรับมืออยู่ หรือใครเคยลองใช้วิธีนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วได้ผลยังไง มาแชร์ประสบการณ์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ ผมรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ถ้าคุณชอบเนื้อหาจิตวิทยาที่ย่อยง่าย และนำไปใช้ได้จริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องลองทำดู Just Try It Podcast ไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่จิตใจของคุณเข้มแข็ง และสงบนิ่งดังภูผาครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ